สวัสดีค่ะ วันนี้แม่จะมารีวิวของที่ไปซื้อมาจากเอเชียนมาร์ท ก็เมื่อวานไปซื้อก็เจ็บไปเยอะเลยเหมือนกันนะคะ โดนไปทั้งหมด 123 ยูโร 25 เซนต์ก็ซื้อเยอะเพราะว่าข้าวสารก็หมดก็ซื้อข้าวสารมาด้วยถุงใหญ่เลยเนาะ เพราะว่าเราไปทีเราก็จะซื้อมาแบบ คุ้มเลยไม่ต้องไปหลายๆ แบบนานๆทีไปครั้งหนึ่งเดือนหนึ่งไปครั้งหนึ่งหรือว่า2 เดือนไปครั้งหนึ่งนะ ดูได้เลยดู แบบเจ็บเยอะเลยเหมือนกัน 123 ยูโร 25 เซนต์นะ ทำไมมันเป็นอย่างเงี้ยทำไมมันกลับอย่างเงี้ย ทำยังไงให้มันไม่กลับอ่ะ มันจะกลับหัวนิดนึงนะคะ <coughs> ก็ไม่รู้ว่าจะเอาอะไรก่อนดี แต่ว่าเอาของที่แบบว่าเป็นของที่แช่เย็นเงาะแช่แข็งไว้นะ จะได้เอาไปใส่ ตู้แข็งไว้มันจะได้ ไม่เสียเนาะ จริงๆซื้อมาตั้งแต่เมื่อวานแล้ว แต่แม่ก็ออกมาเมื่อกี้นี้ก็เพื่อจะมาทำ รีวิวเนาะ ก็ได้ นี้มา ลูกชิ้นปลานะคะ ลูกชิ้นปลา2ถุง ลูกชิ้นปลามา2ถุงไว้เวลาทำขนมจีน เพราะยังมี จีนไก่อยู่ <laughs> มีจีนไก่อยู่เวลานั้นจะได้ทำใส่กับลูกชิ้นปลาด้วย แล้วก็มี มะระ มะระอันนี้ชอบกินมากเวลาต้มใส่กระดูกหมู เนาะซื้อมา2ถุง 2ถุงก็ถุงหนึ่งก็จะมี3ลูก ไม่บอกราคานะเพราะว่า ถ้าฟาจะไล่หมดนี่แม่ก็ พอจะหาเจอก็เดี๋ยวมาละลายพอดีแล้วก็ ขนมถ้วย ขนมถ้วย อันนี้จำราคาได้เลย แต่ว่าอยากได้ถ้วย อยากได้ถ้วยของขนมถ้วย ก็เลย เอามาเนาะ4 ยูโร 99 เซนต์เท่ากับว่า5 ยูโร ตอนนี้1ยูโรเท่าไหร่อ่ะ1ยูโรคู1ยูโรตอนนี้เท่ากับ35หรือ36 บาทนะ1ยูโร แล้วก็ อันนี้ ขนม ลอดช่องเหรอหรือว่ารวมมิตรนะ รวมมิตรเนาะ อยากกินก็ซื้อมาด้วย แล้วก็แต่อันนี้ซื้อมาเมื่อก็กินไปแล้วเมื่อวาน ใส่เวฟทำง่ายง่ายมากเลยใส่เวฟ2 นาทีก็กินได้เลย อันนี้ บัวลอย บัวลอย บัวลอยเผือกเนาะอร่อยมากเลย อร่อยอร่อย กินแล้วก็คิดถึงเมืองไทย นะคะ เดี๋ยวแม่ขออนุญาตเอา ที่ต้องเอาไปแช่แข็ง เอาไปเก็บไว้เหมือนเดิมก่อนนะคะ ก่อนมันจะละลาย ค่ะ มาต่อกันเลยนะ แล้วก็ อะไรดีนี่ เห็ดเข็ม เอาไว้อยากกินตอนเวลาที่อยากกินสุกี้ก็จะทำสุกี้กินเนาะก็ใส่นี้ไปด้วย แล้วก็ เอาเป็นพวกผัก แล้วก็ได้เผือกมา เผือก เผือกนะ เผือก ได้เผือกมา ว่าอยากจะกินไอ้เนี่ยอยากกินข้าวเหนียวปิ้ง แต่ยังไม่รู้เลยว่าจะทำยังไง ไม่มีใบตอง จะห่อใส่อลูมิเนียมหรือว่าจะต้องหาซื้อใบตอง เดี๋ยวต้องดูก่อนบางทีในห้างซูเปอร์มาร์เก็ตของเยอรมันอะถ้าไปห้างใหญ่ๆ ที่เขาขายแบบของส่งอะมันจะมีใบตองมาด้วย แล้วก็ได้หน่อไม้เปรี้ยวมา อยากกินผัดเผ็ดหน่อไม้เปรี้ยวแบบเผ็ดๆเลยอะกับข้าวร้อน หน่อไม้เปรี้ยว กินดีมากเลยกินขนาดอยู่ในถุงนะเนี่ยกินยังขนาดนี้ แล้วก็ อันนี้เนาะได้ข้าวกล้องข้าวกล้องเนี้ยซื้อมาแค่แบบเอามาผสมกับข้าวสีข้าวธรรมดาข้าวขาวนะเอามาผสมเอาแม่ชอบกินผสมอะใส่ผสมลงกันแล้วก็หุงอะเนาะ อันนี้ถุงหนึ่ง อันนี้ถุงก็ประมาณหาไม่เจอว่าราคาอยู่ไหน นี่แหละประมาณ2ยูโร2ยูโร3ยูโรอันเนี้ยนะเพราะอันนี้มันแค่1กิโล แล้วก็ได้ ข้าวเหนียวมาถุงหนึ่งเพราะว่าข้าวเหนียวอยากกินข้าวเหนียวปิ้ง <laughs> ซื้อถุงใหญ่มากเลย ซื้อมาถุงใหญ่เลย อันนี้ถุงอันนี้กี่กิโลอ่ะ 4 โลครึ่ง นะเอาไว้วันอยากกินข้าวเหนียวปิ้ง หรือว่าอยากกินข้าวต้มมัดก็จะทำอ่ะ หรือไม่ก็จะไว้นึ่งข้าวเหนียวกินกับส้มตำเนาะก็เลยซื้อมาถุงใหญ่เลย แล้วก็ข้าวสารข้าวสารซื้อมาถุงนึงถุงนั้น20กิโลแต่มันอยู่ห้องใต้ดินแล้วเมื่อวานพ่อต้นบุญยกไปไว้ห้องใต้ดินแล้วแม่แม่ยกขึ้นมาไม่ไหวนะ แล้วก็ได้ อันนี้มาด้วย เขาเรียกอะไรชาไข่มุกใช่ไหมคะชาไข่มุกแม่จะเอามา ต้มแล้วใส่กับกาแฟ นะทำกาแฟแบบเหมือนกาแฟเย็นอะจะลองดู แล้วก็ ได้ อันนี้เฉาก๊วย <laughs> อยากกินอะเวลาถ้าไม่นั้นก็จะ ถ้าเหมือนทำน้ำเฉาก๊วยกินนะเนาะ อยากกินแต่มันหนาวที่นี่ตอนนี้หนาวอะแต่ก็อยากกินอะ แล้วก็ของโปรดเลยชอบมาก เงาะ ชอบมากชอบกินมาก อันนี้กระป๋องจำได้ว่าน่าจะประมาณ เกือบ4 ยูโรอะ3 ยูโร 3 ยูโร 90หรือแปด90หรือ80กว่าเนี่ยแหละอันเนี้ยนะกระป๋องเนี้ย แล้วก็ได้ เส้นขนมจีน มาสองแพ็ค เก็บแล้วแล้วเนี้ยออกมาแค่แพ็คเดียวนะได้มาสองแพ็ค แล้วก็ได้อะไรอีก ชอบมากเลย Snack Jack แต่จริงๆอะชอบมากที่สุดคือ รสดั้งเดิมแต่รสดั้งเดิมไม่มี ได้รสนี้มา ชอบมากชอบกินมาก Snack Jack คิดถึงเมืองไทย แล้วก็ได้ พริกเผาพันท้ายนรสิงห์ มาหนึ่ง กระปุก แล้วก็ได้ มะขามเปียก มะขามเปียกเวลาทำต้มยำอะแม่ชอบใส่มะขามเปียกกับต้มยำมากกว่ามะนาว บางทีมะนาวมันก็ มะขามอร่อยกว่าใส่น้ำมะนาวเนาะ มันเปรี้ยวแบบเปรี้ยวแบบหวานๆแล้วก็ได้กิมจิ กิมจิมา สองกระปุก แล้วก็ได้ กะปิ กะปิตาพันท้ายนรสิงห์อยากกินน้ำพริกกะปิ อยากกินมากเลยอะไม่ได้กินแบบนานมากแล้วนั่นแหละเป็นปีละ แล้วก็ได้ นี่ โออิชิ ชอบกินมาก ถ้าคุณตันรู้นี่คุณตันจะส่งมาให้เรากินฟรีไหม เนี่ยโออิชิชอบมากเลย โอชิตัน อ๋อ อันนี้ เพราะจนบุญชอบ เพราะมันมีลิ้นจี่ แล้ว ก็ได้ซีอิ๊วดำหนึ่งขวด แล้วก็ น้ำมันหอยหนึ่งขวด แล้วก็ น้ำปลา หนึ่งขวด เนาะไม่มันดูเหมือนมันก็ไม่เยอะอะ <laughs> ก็มีแค่เนี้ย หมดแล้ว มีมาแค่นี้ แล้วก็ ฮานามิเมื่อวานมีฮานามิด้วย ถุงหนึ่งแต่ต้นบุญกินแล้วแม่ไม่ได้เก็บถุงไว้ ไม่ได้เก็บถุงไว้ให้ดูว่า ต้นบุญกินไปแล้วต้นบุญชอบกินฮานามิฮานามิรสดั้งเดิม ชอบมาก บุญกินไปแล้วหมดไปแล้วถุงหนึ่งเมื่อวานตอนเย็น ซื้อมาก็ เนาะดู พูดถึงว่าถ้า123 ยูโร 25 เซนต์คิดเป็นเงินไทยก็เอาไปคูณเอาเองนะ ก็ตอนนี้ถ้า 35 หรือ 36 คูณไปประมาณเนี้ย 35 36 ยูโร แต่พูดถึงว่ามันแพงไหมสำหรับของกินของใช้ที่เนี่ย ถ้าในพูดถึงว่าในห้างหรือซูเปอร์มาร์เก็ตในเยอรมันอะแพงไหมมันก็ไม่ได้แพงจน มันก็ถ้าเราทำงานอะมันก็ซื้อกินได้ แต่ถ้าไม่ได้ทำงาน ไม่มีเงินเดือน <laughs> ถ้ารอเงินจากรัฐบาลอย่างเดียวอะจะซื้อของกินของใช้แบบเนี้ย มันก็เสียดายตังค์อะเนาะถ้าเรามีงานทำด้วย มีเงินเดือน อย่างแม่นะ ตอนที่แม่ท้องต้นบุญอะโหเรื่องมันยาวไว้วันหลังแล้วกันค่อยเล่าให้ฟัง ถ้าใครอยากฟังก็เดี๋ยวคลิปหน้าแม่จะมาเล่าให้ฟังแล้วกันเนาะงั้นก็ของเที่ยวของมารีวิวพวกของกินของใช้ที่เยอรมันของกินของใช้จากร้านเอเชียนมาร์ทนะแล้วแค่นี้ก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ